Kick.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมาวางแผนแกล้งคุณมนัสกันค่ะ เนื่องจากว่าคุณมนัสนั้นชอบเล่นโทรศัพท์เป็นชีวิตจิตใจประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับการติดโทรศัพท์ของเขาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแกล้งกันซิว่าถ้าเกิดหน้าจอมือถือของเขานั้นแตกเขาจะรู้สึกยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาดู reaction กันตอนนี้เหยื่อของเรากำลังล้างรถอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาล้างรถเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูกันซิว่า reaction ของเขาเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นที่เราจะทำการแกล้งได้นะคะ เราจะต้องทำการโหลดแอปก่อนโอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราได้ทำการโหลดแอปเรียบร้อยแล้วถ้าสมมติว่าเขามาจิ้มที่หน้าจอมือถือนะคะ มันก็จะแตกเป้งเดี๋ยวดู reaction กันค่ะ ตอนนี้เหยื่อของเรากำลังไปอาบน้ำอยู่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันแตกมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมคะว่ามันมีรอยแตกแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่แอปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะเหยื่อเรายังไม่มาเลย เดี๋ยวเรามารอลุ้นพร้อมกันนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราได้เซตกล้องไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเหยื่อแป๊บนึงนะคะทุกคน ลุ้นลุ้นดูที่จะสำเร็จไหมนะครับทุกคนและในจังหวะนี้เราก็เล่นเกมไปก่อนนะครับระหว่างการรอนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปนะคะ อย่าลืมกดนะกระดิ่งปิ๊งได้ยินเสียงเปิดประตูห้องน้ำนะครับทุกคนเหยื่อกำลังจะมาแล้วทุกคนตื่นเต้นจังเลยไม่รู้โทรศัพท์
Message ทำอะไร
ดูดูดีๆดิ
เฮ้ยพังเลย จะโหลดแอปอะไรก็ไม่รู้
เอาเธอไม่ตกใจเลยเหรอ เธอตกใจหน่อยดิเขาอุตส่าห์ทำคลิปแกล้งเธอ เร็วๆดิ
ตกใจทำไมก็ผีเนี่ย
แค่นั้นน่ะนะ
เอ้าก็ตกใจแค่เนี้ย
โอ้โหไม่สำเร็จเลย
ไปโหลดอะไรแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้
เธอลองบอกดิ เฮ้ยทำไมหน้าจอแตกอะอะไรเงี้ย ลองดิ
มันไม่ มันไม่อย่างนี้ไงก็ตอนแรก
ถ้ามันแตกอะเหรอ ถึงจะตกใจอะเหรอ
เออก็ ก็มันไม่แตกไงก็แรกมันก็ขึ้นเขาดึงดูเงี้ยปึ๊ดมันก็เห็นแล้วเขารู้ว่าเป็น message เขาไม่ได้กดเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็เลย เธอเธอลืมไว้เปล่าว่าโทรศัพท์อ่ะมันดึงดูได้ว่ะ
ดูว่าอะไรอ่ะ ดูว่าเปิดอะไรไว้อ่ะเหรอ
อ้าว ดึงดูว่าสมมติมีอะไรเข้ามาเนี่ยเป็น message เป็นอะไรเงี้ยส่งกันมาปุ๊บเขาไม่ต้องเข้าไปถึงเนี่ยเมนูเขาดึงดูขึ้นปุ๊บมันก็รู้เลยว่าอะไรอะไร มันไม่อย่างเงี้ย
แล้วต้องยังไงถึงจะตกกระจายอ่ะ
เออถ้ามันแบบ กดปุ๊บขึ้นแตกเลยเงี้ยน่ะ
โห ไม่เนียนเลยว่ะ
เธอไม่ดี
โอเคครับทุกคนแล้วก็จัดว่า fail นะครับ ไม่มีการตกใจนะคะ เดี๋ยวเรารอแกล้งคลิปต่อไปดูว่ามันจะสำเร็จไหมวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ